เฮ้ในที่สุดก็ถึงวันหยุดแล้ว เมื่อวานนี้ก็คือ ไปโรงเรียนวันสุดท้ายของ ที่นี่เนาะคิดว่าทุกโรงเรียนนั่นแหละที่นอร์เวย์ ทุกที่นั่นแหละ แล้วก็ วันนี้ก็ตื่นสายกันได้จ้ะ ตื่นสายก็อยู่บ้านเอม่าก็ดีใจไม่ได้ไปโรงเรียนจะได้เปิดของขวัญ พากันตื่นสายได้พี่น้องมันนี่ตื่น ว่ามัน5 โมงกว่าพุ่นบ่ นะ ตื่น5 โมงกว่า อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บ่มีแดดจ้ะแต่ก็ดีตรงที่ไม่มีลมแล้วก็ไม่มีฝน ถ่ายบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านให้ดู แล้วก็จะเข้าไปข้างในแล้วเพราะมันหนาว เอมม่ารอเปิดปฏิทิน ของขวัญปฏิทินอยู่จากยูลาคาลันดาเนาะภาษานอร์เวย์ ก่อนจะเข้าไปก็ให้ดูตรงนี้ก่อน เนี่ย ไปตัดมาเมื่อวาน ก็ว่าจะตกแต่งทางเข้าเนาะจ้ะนี่เป็นต้นสนจ้ะตกแต่งตรงนี้แล้วก็ในบ้านน้อยหนึ่งจ้ะ เอาเปิดกล้องเปิดคลิปให้แน่
สวัสดีค่ะพบกับแม่มาอีกแล้วจ้ะ
อันเดี๋ยวก่อนนั่งก่อนค่ะนั่งดีๆมื้อนี้เอม่าคือบ่ไปโรงเรียน
เพราะว่าเป็นjuleferie.
โอ้เป็นวันหยุดคริสต์มาสเหรอ โอ้โหได้หยุดคริสต์มาสแล้วน่ะดีใจไหม ทำไมถึงดีใจ
อีก3 วัน
อีก3 วันจะเป็นคริสต์มาสแล้ว โอ้ไหนไหนดูกิ๊บปักผมแล้วโอ้โหกิ๊บปักผมเป็น อันซันตาคลอสเนี่ยสวยไหมเมื่อวานนี้เป็นต้นคริสต์มาสนี่จะเปิดปฏิทินแล้วเหรอเปิดของขวัญแล้วเหรอ
วันที่21
โอ้โหวันนี้วันที่21แล้วจ้ะ ชั้น2ไง
ฮะ
ข้างบนน่ะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรก็ชั้น 2 อ่ะ
ลุกนะ
เออ อยู่ทางเดินข้างบนจ้ะพี่น้อง ว้ายทำไมมืดจังเลย ตรงนี้ห้องพี่ออยจ้ะเดินตรงไปนี่ เห็นแล้วเหรอ พี่ออยไปทำงานไม่เป็นไร ส่วนนี้ห้องพี่เอสจ้ามีชื่อด้วยสรวิทย์
เปิดเล็บค่ะ
ตื่นสายอีกแล้ววันหยุดเกือบเที่ยงเลย แต่เอมม่าตื่น
Emma våknet klokka 10.
เอมม่าตื่น 10 โมงเช้าพวกหนาตื่น สวยไหมคะ โอ้ย น้องกวางล้ม ได้เยอะหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ
Oh my god.
โอ้โห ได้สามอันเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ที่ซื้อขนมให้หนูค่ะ
ที่ซื้อให้หนูขนมให้ดูค่ะ
ว้ายใส่บังดูได้อีกอย่างแน่ ได้ขนมอันนี้ แล้วก็ขนมที่ไม่อร่อยนะ เผ็ดเปรี้ยว
เอ็มม่าชอบ
ชอบดูเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็แบบเหม็นชีสปกติแม่แม่ก็ชอบนะ แต่ว่าอันนี้มันเหม็นชีสไม่อร่อยจ้ะ โอ้โหได้สามชิ้นเลย โอ้ยิ่งใกล้วันคริสต์มาสยิ่งได้เยอะเนาะ จะกินตอนนี้เลยเหรอ อุ้ย อ้าวโซเฟียกับแพทริกมาเล่นกับเอมม่าอีกแล้วจ้า แม่เข้าไปในเมืองก็เลยมาฝากสอง หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวไว้นะจ๊ะแล้วจะกลับมาโซเฟียหนูอย่าเอา music นะลูก
แต่ลูกคนไทยใส่นักแล้วลูก
หนูอย่าเอา music นะป้าเกมทำ YouTube อยู่ ถ้าหนูจะเอา music หนูต้องไปหาเอมม่าในห้องเล็ก อือหือ ใส่500เลยเหรอกุ้ง เออน้องกุ้ง น้องกุ้งไม่มีเวลาพี่น้อง น้องกุ้งทำงาน100%ก็มาไปในเมืองมาฝากลูกไว้แป๊บหนึ่งก็มา แล้วก็มาห่อของขวัญให้ลูกหลาน คุณสาของน้องกุ้งแก่ผัวน้องกุ้ง ห่อแล้วจะให้เขาวันนี้เลยใช่ไหมกุ้ง มีขนมช็อกโกแลตแล้วแต่จ้ะในพุ่นเงินเป็นตับเป็นตับอยู่จ้ะทุนเงินเป็นตับเป็นตับ คริสต์มาสนี่ก็แต่ละคนก็ กระเป๋า
กระเป๋าแห้ง
เวิงเออกระเป๋าเวิงวางเวิงวางเลยนะกุ้ง <laughs> พี่ก็กดสองรอบพี่อะ
โอ้ยถามหลอกคนอีกคนมา
สามรอบเลยเหรอ
ซื้อเพราะว่ากดมาซื้อของเนาะ
อันนี้ให้ดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยกลัวน้องด่าพุ่นนะพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ก็มีทั้งขนมนมเนยแล้วก็ใส่
อันนี้ละ
ตังใส่อะไรมั่งอ๋อป๊าดเหรอ
นี่เหลือเฉพาะตุ๊กตา
อันนี้ พี่น้องตุ๊กตาอันนี้มีแต่ตัวละ300กว่า300กว่านะ มันเป็นผ้าอย่างดีอ่ะ เนี่ยนุ่มๆแม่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 เอา ห่อจะห่อ ที่ห่อเสร็จแล้วน้องกุ้งก็จะให้ผัวน้องกุ้งเอาไปส่งนะจ๊ะ
Kan jeg prøve den her? Kan jeg prøve den?
ตุ๊กตาตัวเล็กๆมีแต่ตัวละ300กว่าคน300กว่าคนหมดเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็ออนมาส่งลูกสาว ลูกสาวคนหนึ่งจะมานอนกับเอมม่าจ้ะ ออนบางออนม่วนซื่นก็มาเด้อ
ชาแก้วกาแฟกับไทยติ
คนเป็นบ้าเนาะ
ใส่แก้วนั่นกับนี่
เอ้ยแล้วกินเลยนึงบอกว่ากาแฟกำลังไปซื้อบางเสีย ก็ได้ปุละสองอึกกันนั่นละอ่อนเอ้ย
กาแฟมันหมด
บางอ่อน ชงกาแฟให้ผัวจ้า จ้าไปเลยจ้า
Jeg nå prøvd å dukke litt i bunnen på Idrettens hus når jeg bada der.
มันห้วนเตี๋ย อันนี้ก็แพทริกชอบมากป๊อปคอร์นแม่เอม่าก็อบอยู่ รอบแรกอบสองรอบที่สองอบถุงหนึ่งเป็นสามถุงจะมาให้ฝรั่งฝรั่งสองคนกินด้วยเนาะเพราะคุณสามีแม่เอม่าไม่อยู่ไปทำงานจากนั้นท่านถ้ามีน้องกุ้งก็ต้องมีก้อยดิบหรือลาบดิบจ้ะก็ปรุงรสลงไปจะใส่ดี ใส่ น้องชูใส่เกลือ ชิมก่อนนะจ๊ะ
นะ
ชิมไหมชิมไหมออน
ฟาดบเข้าไป แม่เอ็มม่านะคะ นอร์เวย์
ลืมหั่นใบมะกรูดใส่ออน
อันนี้ลาบงัวนะคะ ไม่ใช่ลาบควาย
โอ้ยพูดเป็นนอกอะควายด้วย เออจริงๆนะบ้านเราเนาะลาบงัวเราไม่ลาบควายนะ
เออควายตู้ไง
เออไม่ได้ลามกนะจ๊ะลาบควายเหมือนบางออนม้วนซื่นพูดจริงๆ อ่อนแซ่บแซ่บแซ่บ
ท่าสาวเนี่ยเนาะ โอ้
แซ่บอีก เดี๋ยวได้ไม่มี
แม่นแล้วผงชูรสเฮียผงชูรสเฮียตั้งเกิง
มีแต่สะเดาในช่องฟิต เดี๋ยวกินได้
เขามีสะเดาสดพี่
ทำไมอ่ะเหลียวมองก่อนก่อนที่จะหันน่ะหันมาข้างหลังสัก
เออเขามีสะเดาสด
นั่นน่ะเออ
จะไปกินทำไมสะเดาแช่แข็ง
นี่นะไปอยู่กับหัว นี่ได้เลย
เห็นไหมน้องกุ้งถูกลอตเตอรี่ เนี่ย
ถูกลอตเตอรี่
มาจากทุ่งนาของไอ้หงาเวียดนาม
เดี๋ยวกินโชว์ก่อนนะถ้างั้นอ่ะ
เนี่ยผักกระเดาหวดไปโอ้ย
ใครกินผักสะเดาเขาบอกว่าเด้าเก่ง
แม่นวะล่ะ
เด้อนางดูเด้อเด้อนางดูตึกตึก ตัดออกกัน แซ่บหรืออ่อนมันก็มากิน
ให้อีหยองมากินข้าวก่อน
ว่ากินปวดหัว
พี่ หนูได้มาเขียนให้พี่เขียนตลอด
มาเลยมาเลยนะขอบคุณค่ะ สวยใจอีกอ่อนอ่ะใจดีอีก
ยูทูบเบอร์เก่าเนาะ
บัดนี้ลาบสุกแล้วข้าวเหนียวก็สุกแล้วจะซวยข้าวจ้ะบัดนี้ ซวยข้าวแล้วก็สิกินข้าวได้บัดทีนี้ นานลาบเนื้อก็แซ่บพี่น้องได้เวลากินข้าวแล้วเด้อข้าวเหนียวก็สุกลาบเนื้อก็ได้เวลาแล้วบัดนี้มากินจ้ะเด็กน้อยก็กินกับไก่ น้องกุ้งซื้อไก่ย่างมาจ้ะไก่อบเรียบร้อยเอาแค่มาวอร์มไมโครเวฟเนาะเนี่ยจกข้าวเหนียวเลยจ้ะลูกครึ่งก็จกข้าวเหนียวกันไปเลย เด็กน้อยมักหลายข้าวเหนียวอันกับไก่ ไก่อบไก่ทอดนะจ๊ะเนี่ยให้อ่อนก็ทั้งป้อนลูกจะทั้งป้อนเจ้าของก็พร้อมนี่
ข้าวกับขนมอันไหนอันไหนอร่อย
Jeg skal rive taket og
ฮะ <laughs> อยากว่าขนมนั่นละ
Og
แต่หากเนาะสู่ ลูกหลาน
jeg kan ikke gå inn på kjellerstua og spise ferdig vinduet etterpå.
ไหม
ฝรั่งก็กินลับสเกลด้วยจ้ะเนี่ยน้องกุ้งเสิร์ฟให้แฟนพี่ออแล้วก็ให้สเตน
ยำอะไรนี่จ้าน้องกุ้ง
ยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกค่ะ
ใส่ชูรสด้วยไหม
ใส่ค่ะ เพราะพี่เข็มชอบ
ไม่อันนี้ยำให้พี่ออนนะ ของพี่ออนบอกเน้นๆน้องชูเยอะๆจ้ะ
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เห็นขวดน่ะมันหกลงไป
ก็สงสารฝรั่งอยู่ด้วยจ้ะฝรั่งสองคนก็คงรำคาญอีไทยเนาะ <laughs> เนี่ยอาหารของผู้ใหญ่ก็ไก่ย่างเหลือจากเด็กกินก็ยำปลาหมึกรวมจากของน้องกุ้งแล้วก็ลาบซีน ลาบซีนกับก้อยซีนนะ
ตัวไหนก็ออกมาบ่มีหมู่กวนน่ะเป็นบ่อ่ะ
Jeg tar og leker.
เพราะไม่กี่ดื้อเลยนะหมู่คู่เดียวมันก็บ่มวนเนาะ
Hårene var mye. Hårene var mye på Rena Sandvik, jeg
ไก่ไปก็ไปสมินแล้วใช่มันนะ
Jeg visste mye.
ผู้สำนัก กันยกนิ้วกลางนี่กันยกกับปัน
Jeg tror ikke jeg kan håpe noe feilbinding.
มันบ่มีเสียงจบจับจบจับนี่เป็นแต่แซ่บ
อันนี้ไอ้น้องกุ้งกินโชว์จ้ะน้องกุ้งกินโชว์ กับพี่ออยคนสวยจ้ะ กินมุมม่ามมุมม่ามเลย อันนี้ก็โซนผู้ชายฝรั่งสองคน
อ่อนจะกลับแล้วจ้าโอ้ยหิมะตกคักตกแน่นะอ่อนมันน่ะ
Kan etterpå kan jeg leke ute.
ไม่ได้ไม่ได้จะไปเล่นทำไมข้างนอก มันดึกแล้ว
Han er så lell. Hvor er Emma, Sofia?
เอาไปสตาร์ทรถในอุ่นให้ผัวนั่น
Hvor er Emma og Sofia?
โอ้ยมื้ออื่นนี่ยั่น อันคุณสาได้กวดหิมะอยู่จ้ะพี่น้อง
Hvor er
Tusen takk!
อาชิโก
Jeg satt inn i bilen. Ha det
โอ้ คุณน่ะพี่น้อง อู้ คุณเศร้าเนี่ยคุณสาเด้ขับแทรกเตอร์กวดหิมะอีตูนเด้
Hvor er Sofia og så Emma og Alice?
ไปไปเข้าไป โอ้ยเขาหนีแล้ว
Hæ?
เอา มาแล้วเหรอ ก็เก็บว่าจะไปฟิล์มมาเอาแล้วทำไมไม่ใส่รูแหวนน่ะ
Hæ? Skal du inn allerede?
ไม่ไม่เข้ามาเข้ามา มันดึกแล้วลูกเดี๋ยวแซนหนูเข้ามา
Hæ, hvorfor?
Vil du ikke ta med lue kan låne Emma sin, vet du? Vil du låne?
Hva da?
Lue? Det du skal bli syk, vet du? เอาไหมหมวก
Hvis jeg har lue, kan du være her litt ute da?
Ja, litt da.
Lita!
เด็กน้อยปั้น snømann ทำไมมันสีนั้นน่ะ เอาน้ำโค้กใส่ โอ้ย พี่น้อง เอาน้ำโค้กมาใส่ <laughs> เอาน้ำโค้กมาใส่หิมะ แต่หิมะอันนี้สะอาดจะกินได้เพราะมันเพิ่งลงเนาะ หิมะเพิ่งลง โอ้โห สาวๆ อันวรรณสาคู่แฝดนะกลับไปแล้วเด้อ กับแม่กับไปอ่อน แต่ว่าอาริสาจะนอนนี่จ้ะ จะนอนกับเอมม่า ส่วนอาริสาไม่อยากนอน เออ ส่วนวรรณสาไม่อยากนอนว่าซั่น ก็เลยกลับกับแม่ก็พอแล้วจ้ะ โอ้ย ตกหนา ตกหนา บารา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  โอ้โห สวยงาม โอ้ย ผู้ใด เห็นบ่จ้ะ เจ้าก็พาหมาออกมาเล่นเลยพี่น้อง ขนาดหิมะตกก็ได้ ถ้าบ่ให้มีหิมะเล่นมาได้ อะไรกินโชว์เลยค่ะ อย่ามาใกล้มันไม่ค่อยเห็น เออ นั่นแหละ อือหือ แซ่บบ่ ป้าเข็มว่าส้มตำอร่อยกว่านะ ฮะ ส้มตำกับหิมะอันไหนอร่อยกว่ากัน
หิมะ
หิมะ อลิสา liker du ส้มตำ ส้มตำปาปายาสลัดชอบไหม <laughs> ให้ลูกหลานก็ได้ อู้หูย ไม่หนาวกันแล้วเนี่ย น่ะ มีรถมานะ
Bakterier inni.
แบคทีเรีย โอ้ย มันไม่มีหรอก มันเป็น nysnø ลูก
Det er vann.
อลิสาได้บอกให้ใส่หมวกพี่น้องเมื่อกี้บ่ใส่หมวก ข่อยมีฮัทอยู่ ฉันมีหมวกอยู่ อันแจ็คเก็ตอยู่ แต่บ่ใส่ ผมเปียกเบิดนั่น คุ้มให้ใส่จังใส่หมวกอันนี้นะ อลิสา kan du riste den, dra ned? Kan du dra den ned? Ja, en, to, tre. อุ้ย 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 ไม่สวยเลยทีนี้ไม่สวยเลย พอแล้ว พอแล้ว ต้นไม้ป้าเข็มจะตาย
Og se her.
ไหน ไหนดูสิ โอ้โห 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 พอแล้ว ต้นไม้จะตาย เอ้ย ลูกหลาน เอากินโชว์โซเฟีย
Film meg.
โอ้ย มาใกล้อะไรก็บ่เห็นแหละ
Men jeg må se hvor colaen er.
อ๋อ อ๋อ เพิ่นบ่เห็นหุง ต้องเอาโคลามาใกล้ๆ วรรณสา หนูใส่กางเกงอะไรนะ อลิสา
Utebukse.
หนูใส่ดองแกบุกษาเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเปียก เดี๋ยวแม่หนูเข้ามาดูยูทูบ ป้าเข็มก็จะว่า เป็นหยังก็ให้เด็กน้อย ไอ้หนูต้องเปลี่ยนชุดเลยนะ เข้าไปนะ เข้าใจไหม เข้าไปบ้านหนูต้องเปลี่ยนมาเอ็นกลางเลยนะ กางเกงอ่ะ บุกษานะลูก นี่โอ้โห อริสาเอาอย่างใส่หัววะพี่น้องเอาหิมะใส่หัวพุทธะ หนักไหมอริสาเดถุง
Nei.
ไม่หนักเหรอลูก
Det er ikke tungt. Skal du lage en menneske?
อันหิมะ ตกบ่แห้งได้จ้ะตกเรื่อยๆแต่ว่าตกตลอดนะแม่เออมันก็ทำให้เป็นหิมะหนาได้เนาะ
Skal det her være person?
อ๋อ อื่นเศร้านี่ก็หนาเลยเนี่ย อื่นเศร้าคุณสาแม่เอม่าตื่นขึ้นมากะสิได้กวดหิมะได้จ้ะได้ดันหิมะหรือว่าถ้าเลิกงานมานี่4 ทุ่มเลิกงานมานี่ถ้ามันหนาอีหลีก็ต้องดันได้จ้ะดันหิมะก่อนนอนถ้าบ่ดันนี่คือตื่นตอนเช้ามากะไปเฮ็ดงานบ่ได้ อันมันสิหนาแห้งกว่าเก่านะแม่
Vi må presse ned.
อันนี้รถลูกซ้ายจ้ะ รถพีเอสอ่ะ
Lage øyne, press.
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดตาว่าซั่นเฮ็ดตา โซเฟีย โซเฟียกับอัน อาริสาทำตารถว่าซ่า หลานอยากตีลังกาโซ่พี่น้อง ว้าวเก่งยังเลยอลิสาว่าฟิล์มฟิล์มว่าซั่นถ่ายวิดีโอคอยสิตีลังกาว่าสลานว่าเอาอีกรอบนึง ว้าว บ่เย็นดากตีไปเข้ามาอีกละเข้ามาลูกมันหนาว เออ
Vil du overnatte her?
ฮะ แคม
Sofie?
เอามามาหวยฉลบ สะออนลูกสะออนหลานจ้ะมีแต่คนงามๆเอมม่าใส่เสื้อสีฟ้าสาวบึงกาฬโซเฟียใส่เสื้อสีดำสาวลำปาง อาริสาใส่เสื้อสีแดงสาวชัยภูมิจ้าสวยคนละแบบ แล้วก็พี่ออยก็แขกกลับบ้านหมดแล้วพี่ออยก็ห่อของขวัญต่อจ้ะ ห่อวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะจ้ะเนาะเนี่ยพี่ออยจะห่อสวยกว่าแม่ แม่จะห่อไม่ค่อยสวยแต่ก็เร็วอยู่นะ <laughs> เนี่ยอันนี้ห่อเสร็จแล้วจ้ะพี่ออยห่อเสร็จแล้วก็รอเอาไปแจกเพื่อนที่เขาห่อเองเนี่ยส่วนมากจะเป็นของเพื่อนเขาจ้ะ ของเพื่อนเอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนทุกๆปี เขาจะห่อให้กันประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็กระดาษก็จะอยู่อย่างนี้จ้ะอยู่ที่พื้นอย่างนี้แหละจนนั่นแหละคริสต์มาสนั่นแหละ สองถุงนี้เป็นของพ่อกับของพี่ออยจ้ะที่ได้จากที่ทำงานเพราะว่าคุณสามีแม่มากับน้องออยเฮ็ดงานที่เดียวกันได้จ้ะเด้อเนี่ยเขาก็ให้ของขวัญมาแล้วที่ทำงานก็จะมาวางกองหรือเอามาตั้งกองไว้ต้นคริสต์มาสนี่แหละจ้ะ เมื่อคืนนี้แม่เอมม่าหลับก่อนอาริสากับเอมม่าได้จ้ะอาริสานอนกับเอมม่าเนาะเออก็เลยมาแอบเปิดดูเด็กตอนกลางวันไอตอนเช้า
Stå opp nå da. กระดุงกระดิ่งกระดุงไดโดดงไดกระดุงได ฟีนูนะ
ดู แล้วก็
อืม
ก็อันนี้ด้วย
เหรอ
เอ็มเอาออกนะตอนนี้
ถ้าออกมันสิได้ยิกอีหล่ะอ้าวป้าเข็มคิดว่ายังไม่ตื่นนอนข้างล่างด้วยกันนี่แหละเมื่อคืนเนี้ย
Ja.
อ๋อ โอ้ข้างบนไม่มีใครนอนเลย โอ้ ป้าเข็ม glemte å ta den buksa din og ligger på kurva på toalettet. Det er vått. Du har bare en bukse?
Aha.
Nei. หิมะตกทั้งคืนจริงๆ ให้เจ้าเบิ่งดูจ้ะ เปิดประตูออกมาตอนเช้าๆ ก็จะเจอประมาณนี้ เนี่ย โอ้ย คุณสามันก็ตื่นออกมากวาดบันไดให้ลูกสาว ให้พี่ออยไปเฮ็ดงานเมื่อเช้า เพราะว่าพี่ออยทำงานโรงเรียนอนุบาลเนาะจ้ะ วันนี้ไม่ได้ขับรถไปจ้ะ เนี่ย วันนี้เดินไปไม่ไกล แต่ว่าก็ลงบันไดยาก เพิ่นเห็นแต่แม่เอมม่านอนอยู่ นอนอยู่ห้องน้อยเมื่อคืน เพราะว่าอาลิสาแล้วก็เอมม่าไม่ให้นอนด้วย <laughs> ก็เลยออกมานอนห้องติดห้องรับแขก ก็เลยได้ยินจ้ะ เนี่ย ลงหนา เห็นไหม แม่เอมม่าบอกว่าเมื่อคืนเนี้ย ยังไงคุณสาก็ต้องได้กวาดหิมะ ไม่กวาดเมื่อวานก็กวาดวันนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่กวาดบ่ได้แล้ว เลิก 4 ทุ่มเนาะ ตื่นมาตอนเช้าคุณสาก็กวาดดันหิมะเสร็จแล้วแล้วจ้ะ <laughs> คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย